เออ ไปใส่อีกอะ
โอ้
อหย่างเนี้ย
หน้ากากหมู
โอ้ อันนี้กินได้อยู่บริยานอันเนี้ย
บอกว่ายัน
เอามาได้ใส่
เอามาแต่น้ำหมูแล้วเนาะจังเป็นหน้ากากหมู
ซื้อมาบ่หรือว่าไง
ลอกน้ำมาเลย
ฮะ
ลอกเอาน้ำมา
ลอกหน้าหมูนะ
เออแต่โตมันก็ไปในคอกนั่นละคืออยากก็เลยลอกมาเลยนะ
ลอกแต่หน้ามา
ลอกแต่น้ำมา
เอ้ามันบ่ตายบ่
บ่บ่ตายหรอกมันปงขึ้นไหม
หน้ามันสิปงขึ้นมาไหม
เออ
บ่เป็นบ้าเลยเว้ย
เอาอีนี้แล้วเนาะมาอันนี้เนาะเขาอยากเขาก็ลอกน้ำมากกับจงโตไว้จะกินห้ามกิน น้ำอยู่หันเดียว
ที่เฮ็ดหยังกินเนี่ย
ว่าสิมาย่างมื้อนี้
ย่างเป็นอยู่บ่
ย่างเป็นอยู่
จัดให้แซ่บๆดิลองดิลองดิโอ้
อ่า
เฮ็ดเป็นยืนบ่เนี่ย
เป็น
หมักแซ่บๆเด้อ
อืม ถ้าเบิ่งฝีมือถ้าเบิ่งฝีมือ
หมัก หมักจากชั่วโมงเนี่ย
มักข้าวเดียวตำพริกไทยกระเทียม ใส่กันข้าวเดียวใส่ซอส
อืม หอม
ลงไปซอสหอย
มันที่หอมบ่
มันก็หอมอยู่ทางหอมแต่ว่าก็ว่าซ้ำแป้งอยู่เนาะ
อันนี้หูบ่
อันนี้หัว
บ่มันแป้งบ่มันหอมแบบแป้งจังซั่น
เตี๋ยว
หมายถึงว่ากินมันน่ะมันที่หอมบ่
โอ้หอมหอมหอม
อืม หูมันนะ
หูมันหูหมู
ฮะ
หูหมูหูมันมันใส่มันก็ดูโคกดูดงเนาะ
ก็รู้แล้วก็หมายถึงว่าหูหมูนะ
เออนั่นล่ะ
ไปปาดเบิดที่หยังเอาย่างเบิดเลย
หืม
ปาดแต่แพมันออกแพมันออก
เต่ามันใหญ่โพด
ฮะ
เต่ามันใหญ่โพด
เอามันน้อยโอ้ เป็นตะคมข้อใช่ล่ะ <coughs> เป็นตะมะเร็งถามหาจะถามเนี่ย
เอา มันไหมสาวบ่ทัน
บอกว่าเอาบ่เอาไม่ไม่บ่เอา ไม่ไม่เอาไม่ไม่ เป็นไรแล้วปะเนี่ย
มันสาวบ่ทัน ข้าเฮ็ด เครื่องน้ำจิ้มมันอยู่เลยสาวบ่ทัน แซ่บๆอู้จะมีเหล้าขาวมึงแน่เนาะ
ลุกลุก
จะมีเหล้าขาวก็ดีๆวะ
อืมเป็นไดล่ะปะเนี่ย ฮะคือดำคักแท้ กินได้ยุนปะ
กินได้
อันนี้สุกยัง
สุกแล้ว
จัดการเลย
เออเดี๋ยวบัดนี้เป็นวิธีหั่นบัด
อันนี้ไงส้มเนื้อป่ะเนี่ย
เออส้มเนื้อ
มีปน
อันนี้ขมอันนี้ เปรี้ยว
เปรี้ยวอ๋อมีสองแบบ
สองแบบวันนี้บ่ดันวันนี้บ่ดำ นี่บ่ดำเลย
เราใส่เสื้อก๊อตซิลล่านะเหมือนนี่นะ
โว้ย ยังว่าใช้เสียก๊อตซิลล่าแล้วเพิ่น ว่า แฟนคลับก๊อตซิลล่าเนาะ
เหล็กคีบเหล็กคีบก็มีคือบอกเหล็กคีบอยู่พุ่นนะ
แต่ต้องใส่ ได้ขีด
เจ้าที่ไปจับมันฮ้อนนั่นวะ ให้ลองซิมมึงนี่เอา
เอาเอา เดี๋ยวซิมนะพี่น้อง แจ่วขมแจ่วขมอันนี้พี่น้อง
อันนี้อันส่วนไหนของมันเนี่ย
อันนี้เป็น ส่วนนั้น ดังมันครับ
เออ กินแล้วสิดังปะ
เบิ่งแห้งก็ดังแห้ง โอ้โหสุดยอดขมขอบคุณครับน้อย
เป็นไง
สุดยอดสุดยอด ผู้ใดบ่กิน แล้วเพิ่มตายด้วยครับ ต้องกินเท่ากัน
คูดดำๆออกได้เด้อ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องครับเมนูอย่างก็
ย่างหน้ากากหมู
โอ้อันนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
ส้มแก้วส้มแก้วส้ม
เออ มีแก้วขมน้ำบ่
นี่แก้วขมก็มีครับพี่น้องแก้วขมแก้วส้มมีสองรสชาติด้วยครับ
เออ ขออนุญาตชิมด้วยครับเด้อ
อันนี้ก็ขออนุญาตครับนี่
ไม่เบิดเนาะ
ผม ลงนี่ผม
โอ้เปลี่ยนเบิดว่ะ
อืม นี่พี่น้อง อันนี้ขมพี่น้องผมแก้วขมครับแก้วขม อืม สุดยอดลองครับพี่น้อง
นี่ขมมันบ่
อืม ขมขมขม
อันนี้แซ่บมันแซ่บเป็นซีนะ เปิดร้านซ่อม
เอ้าก็จะเปิดร้านซ่อม
นั่นแหละมันแซ่บโพด
มันเสียโพด
เออคนมันที่หลาย
คนมันสิหลายเปิดร้านซ่อมแทนคนยังบ่มี
เปิดเปิดร้านซ่อม แอน
มันจะใส่น็อตกันฮะมันจะใส่น็อตกับเจ้าครบ
หูครับ หูมันสุกบ่ปะ
สุก
โอ้มีดเข้าก็ดี โอ้ย
นี่เบิดครัวมีตรงเดียวแล้วพี่น้องเอ้ยผู้สิกินก็กินบ่ได้ดอกห้องโอกๆแล้ว อืมเป็นแต่อยากหูแล้วไปปาดให้ นี่ นั่น นี่ครับพี่น้องเอาลงจานไว้เอง ฮะ หูครับพี่น้อง
มันแค่ขี้หูปะ
นะ มันก็สิเชะบ่ได้ดอกเห็นเฮาบ่ล้างมันเอา
คัตเติ้ลบัต
อืม ผัดเต็มบัด
คัตเติ้ลบัตมันเฮ็ดเป็นบ่
โอ้ มีมันก็เฮ็ดจังซั่นล่ะเนาะ โอ้เหลือตนเจ้าของแต่พี่น้องเอ้ยมีดก็คืนเจ้าของกะ
สุกแล้วบ่เนี่ย
อืม
อันนี้ส่วนหูครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไงรสชาติจานก๊อตซิลล่า ซื้อไหมเด้อมีดเฮาบัด ขอทานเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
งกงกเลย
เดี๋ยวครับหูหมูหูหมู
ลองบอกตามดิกินกินกันกินกัน เคี่ยวได้บ่
อืม
เคี่ยวได้บ่
ตัวนั้น อืม
อันอันนี้มันสิแซ่บกว่าเดะ
เราคมบ่
อืม
อืม อืม
ให้หยัง
มื้อหน้าซื้อมาให้อีกนะ ผม
พอแล้วเปลียงเงิน
เป็นเงิน
เปลียงเงิน
เดี๋ยว
มื้อหน้าตำแต่บักหุ่งพอแล้ว
อืม หาน้ำต้นวะ
อืม เอาหูไปยืนข้างเอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปแหย่หูหมีเอาหางหมีไปแหย่หูหมูหูหมูหูหมีดูสูสีหางหมีหางหมูเอาดิ
เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมู เอาหมูมายืนข้างหมีหาง เราค่อยจะทันไหมเนี่ย
เอาไหมเอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีไปยืนข้างหมูเอาหางหมูไปแหย่หูหมีเอาหางหมีไปแหย่หูหมูหูหมูหูหมีดูสูสีหางหมีหางหมูเอาดิ
อืมเข้าท่าไป
เอาเลย
เอาหมูไปยืนข้างหมู
เออ
หมีเอาหมีมายืนข้างหมูเอาหางหมูไปแหย่หางหมีเอาหางหมีมาแหย่หางหมู
เออ เออ เร็วเร็ว เร็วเร็ว
เอาหมูไปยืนข้างหมีเอาหมีมายืนข้างหมูเอาหูหมูเอาหางหมูไปแหย่หูหนู
หนูมาจะใส่น่ะ บ่มีหนู อันนี้ขายบ่ออกเลยบ่เนี่ย น้ำจิ้มเปรี้ยวเนี่ย
ดีครับ
หนึ่งเด้อใหม่บ่ได้เห็นวะ อันนี้อันนี้เปียงเดียวมันวะ
เพียงเดียว
เครื่องหน้า
เครื่องหน้า
อีกหน้าหนึงเด้อ
อีกหน้านึงเก็บไว้
อืมเก็บไว้กินกับผมบ่
บ่
เก็บไว้เฮ็ดหยัง
เก็บไว้ให้ลิยง
อ๋อ
ลิยงขอไว้ให้มันไปย่างเอา
เออเออเออ
น้องนุ่งเขาขอพี่น้อง
อันนี้เบิดบ่ในมื้อนี้
เบิด
มันสุกบ่เนี่ยมันเป็นตาสุกบ่สุกแต่ว่า
สุก บ้าแต่คนอยู่ใกล้ไฟก็ยังยับออกเว้ย
อือ มันร้อนบ่
เออ
เห็นบ่มันคือขาวๆมันคือเป็นจังซี่
เอามันก็ขาวจังซี่เนาะเห็นไหนมาดำกับไปจี้อีก
บ่มันข้างในมันขาวไหมเห็นบ่
เออมันสุกดูนี่ล่ะเห็นมันบ่สุกก็มีเลือดแดงๆตัว
ติ
อืม
อันนี้คือว่าสุกแล้ว
ถือว่าสุกแล้ว
อืมเอา
เคยกินกล้วยเนื้อบ่ดิ
เคย
ซอยหาง เคยบ่
เคย
นั่นล่ะ
ช่วยใหญ่บ่
อืม
ใหญ่ๆมันก็เคี้ยวเข้าปากบ่ได้ดอก
มันแม่น ใช่พอดี
ข้อยว่าบ่ได้ขมญ้อนแจ่วหรอก
ขมย้อนหยัง
ขมญ้อนมันไหม้ล่ะเห็นบ่
เออแม่นไหม้เบิดโลด
ที่จริงบ่ต้องใส่ใส่ขมก็ได้ใส่ดีก็ได้บ่ต้องใส่ดี
เอานี่มันขมอยู่แล้วแม่นบ่
มันขมอยู่แล้ว
อืม ภาษากินเอา
กินลงไปอย่าให้รู้ว่าย่างไปหาขวดน้อยเด้กินก่อน
กินอยู่
กินนี่ก่อนค่อยกินขวดน้อยคือมันต้องซุมื้อต้องกินซุมื้อบ่เหล้าเนี่ย
ฮะ
เหล้าต้อง
บ่แล้วก็เลยมากิน
เว้นมื้อ
อืมกลับไปบ้านกันพักผ่อน
อืม
บ่กินคุมื้อแล้ว
มื้อวานคือเห็นกินอยู่
วันอยู่ผู้เดียวย้านผีหลอกเนาะ
เอากินเหล้าแล้วผีบ่หลอกบ่
ไว้นอนหลับมันบ่มีอะไรจักหยังสิหลอกบ่หลอกแล้วพี่น้อง
เอาบ่รู้เมื่อบ่รู้เมื่อว่าผีหรือหยัง
หือลุกขึ้นมาตีสามกว่า
ซ้ำแม่มันเถาะ
อืม
บ่หลอกเลย
อืม
บ่รู้เรื่องเลยเมาหลับไปโลด
บ่รู้เรื่อง อืม
อ๋อคือย้านคันย้านผีก็คือกินเหล้า
อืมมันหลับเร็วนะช่วยกระตุ้นความหลับ
ไปเป็นความลับ
อืม
เอาเวลาบ่กินเหล้ามันบ่หลับบ่
มันก็หลับอยู่มันก็ตื่นๆ
คือว่านี่นะคือบ่กินยานอนหลับล่ะยาแก้แพ้
มันอันตราย
ยาแก้แพ้ล่ะ
อันตเอามาเกี่ยวหยังกันกับยานอนหลับกับนอนหลับ
ยาแก้แพ้มันเฮ็ดให้หลับ
ก็สิมาแล่นหาอยู่หั่นเนาะอันนี้ล่ะหลับดีแล้วดีกว่ายาแก้แพ้
ยาแก้แพ้มันอันนี้มันราคาถูกแผงละสิบ สิบบาทสิบห้าบาทเหล้าขวดเท่าใด
จำบ่ได้
เหล้าขวดละแปดสิบ
บ่ถึง
ขวดน้อยเท่าใด
เท่าไหร่วะวังเจ็ดสิบนี่ละเจ็ดสิบกว่าๆบ่า
เจ็ดสิบกว่าๆก็แพงบ่แพงกว่าสิบห้าบาทบ่
กินยามันแพ้ไตกินเหล้า
เอาเหล้า
กินเหล้ามันล้างไต
นั่นล่ะแนวที่มันสิตับพังไตพังอะแล้วแอลกอฮอล์มันเป็นแอลกอฮอล์ไอ้บริสุทธิ์นั่นมันบ่สี่สิบอะ
อืม อืมฉะนั้นตัวมันสี่สิบสี่สิบอันมันบ่อันตรายหรอกมันอันตรายจังไดเดี๋ยวนี้
มันอันตราย หือ แค่นี้กินยาแก้แพ้เม็ดหนึ่งเนี่ยก็นอนหลับไปเลย
ห้ามไว้รับเลย
ประหยัดเงินนำ
ห้ามไว้รับเลย
เป็นหยังสิบ่หลับยาแก้แพ้น่ะแฮ่งเฮ็ดให้นอนหลับคันกินเหล้าน่ะเว้ยบ่หลับดอกกูว่านี่มีแต่สิไปต่อไหลต่อพู้นแหล้วแม่นบ่
บ่นอนเลยเมื่อคืนนี่เข้าห้องนอนเลยยังไงนี่เพิ่นอยู่เป็นหมู่
ผู้ใด
ตื่นมาตีสามนอนอยู่หน้าห้อง
หมา
อืม
มีหมาเป็นหมู่
อืม
ดีตั่วมันบ่เลียปากเจ้าอะ
มันเข้าบ่ได้ล็อกไว้
<laughs> เปิด
มันเลยนอนข้างนอก
เปิดให้มันโลด
บ่
มันไปเลียปาก
บ่ได้เอิ้นมึงกินอยู่ซื่อๆอ่ะตัวทึก
ตัวเมียหรือตัวผู้เนี่ย เฮ้ยคันตัวเมียบ่ยั่งนี่นี่
เฮ็ดหยัง
เจ้าอะบ่ยั่งเจ้าล่ะ
ว้ายบ่ชวนมากินหมา
บ่ได้เฮ็ดมันกินเด้สี่สี่หมาล่ะเจ้าอะ
อิหยัง ว้าย
เห็นบ่
เว้าไป ไปหาสีหมอกสีมา
เอายอม ยอมรับความจริง
แง่แง่แง่อันใส่หูประตูอันเสาไฟฟ้าจะบ่ดีกว่าบอกครูว่า
อ๋อบอลใส่เขาไว้ว่า
อืม
คือเอาเสาเทิงไหนวะเอาหู้เทิงเทิงพุ่นน่ะ
เอาละเอาละ
ฮะ
เอาละ
มันสิบ่ไฟช็อตบ่ ไฟช็อตบ่เอาดีเด้ที่อ้ายเป็นข้าวตอนนั้นน่ะ ที่เป็นข้าวเป็นข้าวที่ว่าไปสีง่วงเขาเจ้าอะ
ตอนไหนเดี๋ยวนี้ ว้ายบ่ไปทั่วเขาเจ้ากันไม่เอาเงินเจ้าสิเสียเงินซอยข่อยบ่ล่ะข่อยบ่ได้เฮ็ด
เจ้าได้สีง่วงวะ
เอาละ บ่
เออเป็นสีอย่างสีเป็นข้าวตอนนั้นน่ะ
เป็นข้าวตอนนี้หาบ่
ไปใส่อะ เอาเราอีกแล้ว พอกันไหมครับพี่น้องครับมื้อนี้เอาไว้สมีสากร กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ